ตอนนี้กำลังบังนั่งร้าน
อืม ตั้ง
ตอนนี้กำลังลำเลียงปูนขึ้นไปเพื่อจะไป ติดพระศกหรือ พรมเกศา ภาควะลูก ภาค
ฝากเลย
พูด บรรยายน่ะ
บรรยายกำลัง
กำลังทำอะไร ใครกำลังทำอะไร
กำลังเทปูน
เออ ใช่ไหม
เอ้ยกำลังสร้างพระเสร็จ ไปกินข้าวเหนื่อย
อ่า
เหนื่อยแล้วไปอาบน้ำไปโรงเรียน เหนื่อยแล้ว